มาจ้าพี่น้องก้อยกุ้ง มาจ้าพี่น้องจ้ามากินก้อยกุ้งกับสาวโคราช ก้อยกุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง แก้มสะเดา มะระสลัดชะอมพริกจ้าหอมหั่น มาเด้อจ้าเด้อใส่ตะไคร้ด้วยจ้า ไม่มีมะกอกจ้านึกเอาค่ะพี่น้อง <laughs> มาจ้ามากินกับสาวโคราชแซ่บๆจ้าเผ็ดมากเลยจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนสาวโคราชกินแซ่บตามเคยเด้อจ้าเด้อวันนี้สาวโคราชพาพ่อแม่พี่น้องมากินก้อยกุ้งจ้าก้อยกุ้งสวีเดนเนาะพี่น้องขาดมะกอกค่ะพี่น้องจ้า ได้ใส่แต่ตะไคร้แล้วก็พริกตำใส่พริกสดพอพี่น้องเผ็ดเผ็ดสีสันอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดเด้อจ้าเด้อแต่ว่าเผ็ดมากๆพริกนี่เนาะ ได้มาครึ่งกิโลนั่นแหละจ้ะพ่อพี่น้อง ผักแก้มสาวโคราชก็มีสะเดามะระขมๆนี่แหละจ้าชะอมหอมๆมาจ้าพี่น้องจ้าไม่ร้องทำน้ำเพลงละจ้ามากินกับสาวโคราชเด้อ ขออนุญาตใช้มือคือเก่าพี่น้องจ้า เผ็ดมาก มะระ สะเดา เผ็ดมากพี่น้อง สีสันอาจจะไม่จัดจ้านเลยจ้ะแต่พริกเผ็ดมาก เผ็ดแสบคอเลยพี่น้อง ใส่ตะไคร้ วัยรุ่น เสียงดัง แสบไปยันกกหูเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดมาก กินกับข้าวไม่เป็น
Ge jag en tjock liten berg.
อันนี้กับผักดอง เราสนามผักดองก่อน วัยรุ่นป่วน เอาพี่น้อง มาเด้อจ้ะสักโบกจวดๆ เหมือนพี่น้องเอ้ย นี่ก็ ผักดอง กุ้งหวานหวานพี่น้อง กินกับข้าวไม่เป็นเนาะพี่น้อง <laughs> กินเลยกับแกล้มเขาพี่น้องจ๋า เผ็ดมาก ขาดมะกอก สะเดา ขมมากเลยพี่น้อง ไม่อยากให้หมดเลยจ้ะ <laughs> กินแบบประหยัดทีละ หยอดสองหยอดพี่น้องเอ้ยผักกับแพงเนาะ ไม่ได้ไปตลาด ทำงานพ่อพี่น้อง คนขับรถก็ ไม่ค่อยว่าง สีสันไม่ได้จี๊ดจ๊าดเด้อพี่น้องไม่ได้แดงใจวายจ้ะ แต่พริกเผ็ดมาก ตำพริกสดแต่วันนี้ บวกกระเทียมหอม กินคำใหญ่เขาก็ไม่ปิ้นจ้ะพี่น้อง เผ็ดจริงๆ พักนี้อยากกินเลยแต่แบบ ตำๆมาพี่น้อง กินเลยนะก็อย่าเบื่อกันเด้อ ของชอบจ้ะ ขาดไม่ได้เพราะพี่น้องเอ้ย ทำงานมาเหนื่อยๆก็ส้มตำ จ้ะมาจ้ะ เผ็ดๆทั้งนั้นเลย ทั้งพริกทั้งหอมทั้งกระเทียม สุดยอด ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว <laughs> ถนอมไว้มากพี่น้อง สะเดา เห็นใบร่วงแล้ว <laughs> ดอกร่วง ผักดอง ดองเองกรอบกรอบพี่น้อง โอ้ แก้หนาว โอ้ยน้ำองุ่น หวานจ่วยๆพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย กินอะไรก็เสียดายสะเดาก็เลย ไม่ได้เสียดายอะไรเลย ไม่มีเวลาไปร้านไทย ไปซื้อผัก เบาหู เนี่ยเสียงดังจ้ะ ติดเพื่อนมากกว่าติดแม่ เพื่อนมารอหน้าประตูทุกวัน ขนาดมืดแล้วจ้ะ 3-4 โมงเย็นเนี่ยก็มืดตื้อละ สมุนไพรนี่ไม่ทิ้งจ้ะ กับแก้ม พริกนี่ก็จะเก็บไว้ ตำส้มตำต่อไม่ทิ้งด้วยจ้ะ ของสาวโคราชเนี่ย มันมีแต่สมุนไพรแล้วเนาะ จะนั่งแก้มดูหนังแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีไม่ใช่ทุกท่านจ้า